โรงเรียนวัดหนองเก้าข่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 21 หมู่ 3 บ้านหนองเก้าข่า ตำบลเมืองแฝก อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ มีเนื้อที่ทั้งหมด 8 ไร่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2482 จนถึงปัจจุบันรวมระยะเวลา 84 ปี ปัจจุบันโรงเรียนวัดหนองเก้าข่าบริหารงาน โดยนายพัทยาคำสอน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 79 คน เป็นนักเรียนชาย 52 คน นักเรียนหญิง 27 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน ประกอบด้วยข้าราชการครู 5 คน พนักงานราชการ 1 คน ลูกจ้างประจำตำแหน่งครูช่วยสอน 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน การดำเนินกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ O-net ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดหนองเก้าข่ามีการประชุมวางแผนศึกษามาตรฐานตัวชี้วัดของข้อสอบ O-net วิเคราะห์ถึงปัญหาและสิ่งที่ควรพัฒนาจากผลการทดสอบในปีที่ผ่านมา นำผลการวิเคราะห์มาจัดทำแผนและจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ จัดทำนวัตกรรมและสื่อการเรียนการสอนเพื่อช่วยยกระดับผลสัมฤทธิ์ O-net ให้สูงขึ้น มีการจัดการเรียนการสอนและติวเพิ่มเสริมความรู้ด้วยคุณครูที่ตรงวิชาที่จัดการทดสอบ
บวก 4 คูณ 2 บวก 4 คูณ 2 กี่ครั้งคะ รูปที่ 7 จะมี 6 รูปที่ 8 จะมี 7 อันนี้เท่าไหร่แล้ว บวกเอาหาเลย นักเรียนหา นะคุณลูก H F hat
H F hat
K S cat
K S cat
F S F N fan
F N fan
K N can
K N can
Cl F clap
K F clap
Cl F crab
K F clap
K F cap
K F cap.
ครูนำ Test Blueprint ของแต่ละวิชามาใช้ในการวิเคราะห์ข้อสอบและตัวชี้วัด เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการทดสอบและการจัดการเรียนการสอน มีตารางกิจกรรมในการติวเพิ่มเสริมความรู้และนำข้อสอบ O-NET ในปีที่ผ่านมาให้นักเรียนทดสอบเพื่อวัดระดับนักเรียน และนำมาใช้ในการยกระดับนักเรียนให้ตรงตามเป้าหมายของโรงเรียน
ประโยคนี้ก็จำไว้ดีๆนะลูก Look at the picture ให้เราทำอะไรคะ Look at the picture ให้ดูภาพ Look at the picture ให้ดูภาพ ให้ดูภาพอะไร เขาบอกว่าให้ดูภาพ อันนี้บอกว่าอะไร Did you know ประโยคนี้ถามว่าอะไร Did you know คุณรู้หรือไม่ รู้หรือไม่ No. รู้หรือไม่
เบอร์อัพ เบอร์อัพบัสเลออัพ เลออัพฮัท เฮออัพ ฮัท เมออัพ มัก โอเค ลองสะกดดูช่วยกันลูกสี่คน ฟังนี้ มา โอ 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 เบอร์ออฟ
เบอร์ออฟ
เบอร์ออฟบ็อก
เบอร์ออฟบ็อก
เกอออสก็อต
เกอออสก็อต
เฮอออส
เฮอออสฮอต
เออ เฮอออสฮอต เฮอออส
ฮอต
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 เฮอออส
เฮอออสฮอต
เออ อ่ะ พูดพร้อมกันสามสี่ เฮอ
ออสฮอต
เฟลอออฟ เออ อ่ะ พร้อมกันสามสี่ เฟลอ บล็อก เฟลอออฟ บล็อก นะ เฟลอออฟ